มันร้อนอยู่ เอาเป่าแรงๆสิครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวยๆ อร่อย อร่อย Essen ก็แปลว่า อั่น กินข้าวค่ะ อืม กินข้าวกับเลออนไหมครับ เรื่องของเรื่องของบิลก็คือก็มีคำถามมาเนาะค่ะเนาะก็เพิ่นก็เป็นคำแนะนำบ่แม่นว่าเป็นคำถามดอกค่ะก็เป็นคำแนะนำล่ะค่ะ ก็เพิ่นก็บอกว่าให้ อย่าใจเย็นๆนะคะ ทุกกำลังแรงใจก็ใจเย็นๆอย่าเพิ่งคิดหยังหลายอย่าเพิ่งคิดไปก่อนอย่าเพิ่งเครียด คันก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ทุกกำลังแรงใจค่ะ เอ่อ ก็เพิ่นก็บอกแนะนำบอกว่าให้ไปตรวจก่อน ไปตรวจตา ไปตรวจหยังก่อนจั่งซี้นะคะ มันตรงกับทางยุโรปนะคะ มันถ้ามันตรงกับ อ่า วันหยุดราชการหรือวันเสาร์อาทิตย์จั่งซี้นะคะ โรงบาลหรือ คลินิกเฉพาะตาจั่งซี้ก็ก็หยุด แล้วเราก็บ่สามารถไปตรวจไปหยังได้ เฮ็ดบ่สามารถเฮ็ดหยังได้จั่งซี้นะคะ ก็คือ ได้แค่ เบิ่งกันตามอาการแล้วก็ ถ้าฉุกเฉินอีหลีก็ไปโรงบาลฉุกเฉินอีกได้ แต่เพิ่นก็ บ่ได้มีหยังให้เราอิหยังมากมายน่ะค่ะ เราเราก็บ่ได้เช็กอิหยังให้เราบ่ได้เอกซเรย์บ่ได้หยังให้เราน่ะค่ะ ทางทางยุโรปนะคะ เพิ่นก็ เราก็ต้องไปขอ ขอวันนัดหมาย เราต้องโทรไปแจ้งอะว่าเราสิไปตรวจตาหรือเราไปสิไปตรวจสุขภาพไปตรวจตาไปตรวจหยังก็ตามค่ะเราต้องโทรไปขอวันนัดหมายก่อน แล้วเราจั่งค่อยไปตามขั้นตอนได้นะคะเราบ่สามารถไปเราโทรไปปึ๊บไปปั๊บเลยก็มันบ่ได้นะคะทางยุโรปสิเป็นแบบนี้บ่คือประเทศไทยเราเนาะเนาะค่ะเนาะกันก็ก็เครียดอยู่แต่ว่าก็ก็ต้องสู้ต่อไปนะคะคันก็ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่สำหรับคำแนะนำสำหรับกำลังใจ แล้วก็มาของอ่าพ่อน้องเลออนอีกเนาะค่ะเนาะก็ซึ่งเป็นแฟนของคันนี่ล่ะค่ะเลาก็มีปัญหาเกี่ยวกับโรงงานกับงานเลาน่ะค่ะเลาล่ะเป็นหัวหน้างาน พอลูกน้องเฮ็ดผิด ผลผลลัพธ์ตกมาก็คือมาอยู่กับหัวหน้า หัวหน้าต้องรับผิดชอบยามลูกน้องเฮ็ดผิดนะคะเลาสิเฮ็ดเกี่ยวกับพวกอั่นคอมพิวเตอร์ เกี่ยวกับซอฟต์แวร์พวกโปรแกรมคอมพิวเตอร์หยังซี้นะคะแฟนคันเลาสิเฮ็ดเกี่ยวกับแบบนี้ เลาก็เป็นหัวหน้าก็มีความรับผิดชอบหลาย เดือนนี้เดือนที่ผ่านเดือนที่ผ่านมาเนาะเดือนนี้ก็พ่วงมาเป็นของเดือนนี้นำเต็มเต็มแล้วเต็มเต็มน่ะค่ะไปสองอาทิตย์แล้วที่เรามีปัญหาไวรัสตัวหนึ่งแล้วก็เฮ็ดให้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์อิหยังซี้นะของลูกค้าน่ะค่ะมันมันบ่ทำงานอิหยังสักอย่างซี้ล่ะค่ะแฟนคันเลาก็กลุ้มอยู่ แล้วบัดนี้อั่น อั่นบริษัทใหญ่เพิ่นก็อยู่ทางพวกอเมริกาอยู่ประเทศอื่นจั่งซี้นะคะเพิ่นก็เลยมานั่งประชุมกัน ซึ่งแฟนคันเฮ็ดงานตั้งแต่หกโมงเช้าจนฮอดสองทุ่มพอสองทุ่มแล้วก็ไปนอนพักหนึ่งแล้วก็ต้องเริ่มงานอีกต้องเฮ็ดอีกนะคะเพราะว่าอ่าแต่ละพื้นที่เวลามันก็บ่คือกันนะคะก็เลยต้องเริ่มอีกตั้งแต่เที่ยงคืนไปฮอดตีสี่นะคะเพื่อที่สิหาจุดที่มันผิดอยู่เป็นแบบนี้นะคะมาสองอาทิตย์แล้วคันก็สงสารอยู่นะเว้าถึงว่าก็ก็สงสารอยู่บัดนี้อั่นผู้จัดการของเลาเลาก็ก็โทษเอ่อโทษตัวเลาแบบแบบบ่บ่มึงบ่บ่ดูแลงานให้มันดีจั่งซี้นะค่ะก็มีมีการโทษกันจั่งซี้นะบัดนี้บางเทื่อเลาก็เครียด เลาก็เครียดแล้วบัดนี้ อั่น เลาก็บ่อยากระบายบ่อยากเว้าให้ทางครอบครัวเราฟังบ่อยากเว้าให้ขันฟังแต่ว่าขันก็ ก็รู้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าถ้าเลาบ่เว้าออกมาบางเทื่อเลาก็เครียดแล้วก็กลุ้มอยู่ผู้เดียวมันก็สิแบบ เอ่อยิ่งแต่เครียดไปใหญ่จั่งซี้นะคะเลาก็มาเว้าให้ขันรับฟังให้หยังซี้อาจสิมีปัญหานะจั่งซี้นะเกี่ยวกับเรื่องงานอาจสิ บ่แน่เลาก็อาจสิ ลาออกหรือบ่แน่ว่าเพิ่นก็อาจสิไล่เลาออกจั่งซี้นะคะ ขันก็เลยอั่นมันก็เลย เครียดนะคะทุกคน ก็ ก็บ่รู้คือกันนะคะว่าสิเป็นแบบใด อั่น ศุกร์เนาะค่ะมื้อสุดท้ายที่ไปโรงเรียนนั่นก็ล้ม ตกโต๊ะ ตกโต๊ะกินนั่งกินข้าวอยู่ว่าซั้นว่าครูพี่เลี้ยงเพิ่นบอกให้ฟังว่านั่งกินข้าวนำกันจั่งซี้ล่ะค่ะ อั่นเก้าอี้เนาะ มันก็บ่มีสายมันก็บ่มีสายบ่มีคือบ่มีโต๊ะแบบแบบคือจั่งอั่นอยู่บ้านนะคะ แล้วมีสายรัดน่ะก็คือเป็นโต๊ะที่เรานั่งกินข้าวแบบนี้ เด็กน้อยเนาะบัดนี้ก็เลยตกโต๊ะจักว่าตกอีท่าใดบุคันก็ บ่รู้ว่าหูตรงนี้ล่ะ กระเบื้อกหูข้างข้างซ้ายนี่ล่ะคือกันนี่ แหล่ปื้อๆมา เพิ่นเปลี่ยนครูพี่เลี้ยงใหม่น่ะค่ะน้องเลออนน่ะ บัดนี้อั่น เอ่อมันก็เลยแบบอั่นมีปัญหานะคะกับเด็กน้อยน้องเลออนก็บ่อยากไปโรงเรียนบ่อยากไปศูนย์เด็ก เวลาเอาไปส่งยามใดก็ไห้บ่อยากเข้าห้องเรียนบ่อยากเข้าห้องนั้น บัดนี้มื้อนั้นอั่นวันศุกร์นั่นก็คือกันวันศุกร์นั่นล่ะเพิ่นก็ ประชุมผู้ปกครองอีก กับน้องเลออนก็บ่ได้ไป วันศุกร์นั่นคันก็ไปเรียน ไปเรียนไปเฮ็ดใบขับขี่นั่นล่ะค่ะ เรียนก็ ไปวันถ้าวันจันทร์ฮอดวันศุกร์จั่งซี้จักคันสิเป็นเขาจักสิเฮ็ดแบบใดบุค่ะมันก็แยกมันก็ สับเวลาบ่ถูกหั้นแหมค่ะ เพิ่นให้เราไปเรียนวันพุธ กับวันศุกร์ เรามีเวลาไปเรียนน่ะค่ะ บัดนี้อั่นเราก็เฮ็ดงาน เฮ็ดงานเราก็ไปต้องไปรับลูกไปรับลูกจั่งซี้ค่ะก็ย่างไป แล้วก็สั่วเราสิกลับมากลับมาเราก็สิไปเรียนไปเรียนก็มันก็ต้องเดินทางไปไกลเนาะค่ะเนาะ ก็เลย ขอเรียนเฉพาะมื้อวันเสาร์ มื้อเดียวอาทิตย์ละมื้อ จักสิจบยามใดบุค่ะนี่บอกบ่ถูกเลยค่ะ เพราะว่ามันมีปัญหาหลายเรื่องหลายราวหลายจบจบยามใดก็ ก็ช่างมันเถาะเลยคิดว่าแบบนี้เพราะว่าเราบ่มีเวลาน่ะค่ะบ่มีเวลาไปเรียนไปเรียนอยู่โรงเรียนเพิ่นบังคับให้เราไป ไปเรียนอยู่โรงเรียนน่ะค่ะ บ่ทันได้ไปไสฮอดไสอยู่ค่ะ อั่น เฮ็ดใบขับขี่นั่น จ่ายไปแล้วเป็นพันกว่ายูโรเนาะ พันกว่ายูโรก็สามหมื่น สามหมื่นกว่าบาท สามหมื่นเจ็ด สามหมื่นแปดไปแล้ว เกือบสี่หมื่นไปแล้วค่ะ บ่ทันได้ไปไสฮอดไสอยู่ค่ะ สอบก็บ่ทันได้สอบ เรียนก็บ่ทันได้ไปเรียนไปฮอดไสอยู่ จ่ายไปแล้ว โอ้ย จักว่าสิเป็นจั่งใดอีกบุค่ะ แต่ว่าตัวอย่างหลักๆก็คือขอ อั่น อย่าให้ อั่น พ่อน้องเลออนนั่นมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานเนาะค่ะเนาะ ส่วนบิวก็ว่าสิพาอั่นไปเอ็กซเรย์อยู่ล่ะค่ะ มันก็มาตรงกับวันหยุดอีกเด้อล่ะค่ะบัดนี้ค่ะ เนี่ยวันจันทร์วันอังคารนี่ตรงกับวันหยุดราชการของอั่นทางเยอรมัน จักว่าสิเป็นแบบใด คันก็ฝากกัน เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ ถ้าผู้ใดอั่นอยากอั่นเป็นกำลังใจให้ก็ฝากหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ ผ่านกฎก็ยังบ่ทันได้ผ่านดอกค่ะ เฮ็ดช่อง YouTube มาใกล้สิพอปีแล้ว กฎก็บ่ทันได้ผ่าน ผู้ติดตามก็บ่ทันได้ครบพันค่ะ เวลาก็บ่ทันได้ครบ ยากยากหลาย โทรศัพท์ก็มาพัง โอ้ย จักสิเริ่มแบบใด จักสิไปจั่งใด ลางเทื่อเราอั่น เราอยากอั่น อยากยืน พอเรายืนได้แล้วกำลังสิยืนได้แล้วก็มาล้มลงจั่งซี้แหมค่ะ ก็เลยอั่นเมื่อยน่ะค่ะ ก็เลยอั่นบ่ได้อั่นตัดคลิปบ่ได้มีเวลาเฮ็ดคลิปที่ตัดคลิปคือจั่งคันเคยเฮ็ดเรื่อยเรื่อยมาน่ะค่ะ ถ่ายคลิปถ่ายหยัง ก็เลยต้องออกมานั่งมานั่งเว้า มานั่งอธิบายให้ฟังนะคะว่ามันเป็นแบบใด คันก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้คันก็จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จบแล้วก็พบกันในคลิปต่อไปอีกนะคะ ฝากหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ให้คันแหน่เด้อค่ะ คันขอขอบคุณหลายๆค่ะ คันไปก่อนเด้อค่ะ